ยังคงที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับและในวันพฤหัสบดีที่ 8 มกราคมนี้ค่ะขอเชิญคุณผู้ชมนะคะรับปฏิทินปีใหม่จากนักแสดงเจ็ดสีเวลา 12 นาฬิกาค่ะ
สวัสดีค่ะเนทนะคะวันนี้ก็มาอัดคลิปเพื่อจะมาชี้แจงเรื่องเล่นหนังฮ่องกงเนาะ เพราะว่าเขียนอธิบายไปหน้าเฟซแล้วก็คือว่า
ณ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาจังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมจะได้พบกับเพลงกวิตา
นิสัยคือ ก็รู้อยู่แล้วว่าคนเขาไม่ชอบอ่านกันใช่ปะ
เอียมวัชพรและแมงมุมพงศทัศน์แฟนๆเจ็ดสีห้ามพลาดนะคะ
งั้นก็มาฟังคลิปกันเลยดีกว่านะ คือ ที่เขาบอกว่า เนท
นั่นคือทั้งหมดของข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 ช่อง 7สีนะครับคุณมณิพันธ์พงษ์พัฒน์และทีมข่าวขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ
ทำ คลิปหลุดแล้วดังจนได้เล่นหนัง คือ ช่วยคิดสักนิดนึงนะคะว่า
สวัสดีครับ
หนังภาพยนตร์หนังฟอร์มใหญ่ทำเขาจะทำแค่3 วันเหรอถ่าย3 วันแล้วมันเสร็จเหรอถ่ายตอนเน็ตดังเนี่ยแป๊บเดียวแล้วเสร็จเลยเหรอมันก็ไม่ใช่คุณช่วยคิดกันสักนิดนึง
กล่าวเล่า
เน็ตถ่ายหนังตั้งแต่
สวัสดีค่ะบอกกล่าวเล่าเรื่องมาแล้วค่ะประเทศไทยพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเกือบ
ปีที่แล้ว ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วก่อนสงกรานต์อีกอะจำได้ว่าก่อนสงกรานต์อีก
70% เสี่ยงต่อความมั่นคงด้านพลังงานมากนะคะ
ตั้งแต่ปีที่แล้วอะ
ในแต่ละปีจะมีการซ่อมบำรุงท่อก๊าซและส่งถึงวาระต่อการผลิตไฟฟ้าแต่ก็ได้มีการวางแผนเตรียมรับมือจนสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีค่ะเพราะองค์กรที่เกี่ยวข้องได้มีการวางแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยการจัดหาแหล่งพลังงาน
แล้วหนังมันเพิ่งเสร็จเพราะว่าหนึ่งเขาต้องใช้เวลาในการตัดต่อในการ ทำหลายๆอย่างกว่าจะออกมาเป็นหนังเรื่องนึงคุณอย่าคิดแค่ว่า เน็ตดังเน็ตได้ถ่ายหนัง3วันเสร็จเหรอนี่มันไม่ใช่นะคะกรุณาคิดใหม่ ก็คือว่า
เพื่อสร้างสมดุลพลังงานให้กับประเทศค่ะรวมถึงมีการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมถือเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญ
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง ทำไมหน้าไม่เหมือนในหนังใช่ปะ ในหนัง
และสร้างความภาคภูมิใจให้กับองค์กร
ผมต้องสั้น
ที่ได้สร้างความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประเทศควบคู่ไปกับการดูแลสังคม
ตาไม่ได้ใส่บิ๊กอายไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ หน้าไม่ได้แต่ง
ชุมชนและสิ่งแวดล้อมโดยยึดหลักการทำงานที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้เน้นการมีส่วนร่วมกับประชาชน
คือเอาง่ายๆว่าเขาอยากให้ ในบทอะ คือให้เราอายุประมาณ 15 16
เพื่อนำไปสู่การยอมรับและการอยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตรค่ะสนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
แล้วก็ คือ ง่ายๆคือต้องแอปเด็กอะ คือทำอะไรไม่เป็นสักอย่างแต่งหน้าไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นสักอย่างคือเด็กชาวเขาอะ
สวัสดีค่ะ สิ่งต่างๆ มากมายรอบตัวเราล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยมือมนุษย์นะคะ
แล้วก็ที่เข้าใจว่า หนังเรื่องนี้มัน
วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวกับคำว่าสร้างกันค่ะ
ทำให้คนมองว่าประเทศไทยไม่ดี มันไม่ใช่ว่ะคือ พวกคุณไม่เข้าใจในเนื้อเรื่องอะแล้วคุณเอาไปพูดกันไปทั่ว คือเล่าแบบย่อๆเลยนะคือ
Make
ตัวของนางเอกเองคือตัวของพี่อาสาใช่ปะเขาก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มา
build create construct ทั้งหมดนี้หมายถึงสร้างหรือทำขึ้นมานะคะ ตัวอย่างเช่น You should make the most of your ability.
ในประเทศเขาอย่างเงี้ย
คุณควรทำให้สุดความสามารถของคุณ
แล้วเขามาเจอตัวเนสเขา พยายามจะช่วยเนส
Your gift will help build the children's hospital.
ออกจากตรงนี้ เข้าใจใช่ไหม อ่าฮะ
ของขวัญจากคุณจะช่วยในการสร้างโรงพยาบาลเด็กอีกคำหนึ่งนะคะนั่นคือคำว่า create
บอกแค่นี้แหละไว้ติดตามกันก็แล้วกันแล้วเข้าใจกันด้วยนะว่า
คำนี้จะหมายถึงสร้างในแบบสร้างสรรค์ค่ะตัวอย่างเช่น
ไม่ใช่คลิปหลุดแล้วดัง คือถ่ายมาก่อนหน้าแล้วถ่ายมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วเข้าใจปะ
Artist creates beautiful paintings. ศิลปินคนนี้สร้างภาพวาดที่สวยงาม
หนังมันไม่ได้ถ่ายแค่3 วันจบโอเคนะ
The movie created a great sensation.
คะ ไปแล้วบ๊ายบาย